ครับการประชุมวันนี้ก็เป็นการประชุมครั้งที่3นะครับประจำเดือนมีนาคมครับของปี 2564 นะครับในหลัก ของการประชุมวันนี้นะครับมีวาระหลักๆ ก็คือในเรื่องการจัดการแข่งขันนะครับโดยเฉพาะจะมีการจัดการแข่งขันคัดทีมชาติ ไทยชุดใหญ่นะครับซึ่งเป็นทีมที่จะได้รับการคัดเลือกไปแข่งกีฬาเทนนิสในกีฬาซีเกมที่ประเทศเวียดนาม และก็คัดเป็นทีมชาติเดวิสคัพนะครับซึ่งจะไปแข่งที่ประเทศเดนมาร์กนะครับรวมทั้งทีมชาติชุดเฟดคัพชื่อเก่าหรือเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบิลลี่จีนคิงคัพในปีนี้นะครับ ก็คัดครั้งเดียวนะครับไปแข่งทั้ง3รายการซึ่งการแข่งขันคัดเลือกตัวเนี่ยจะเริ่มแข่งขันในวันที่ 23 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับต่อเนื่องยาวไปจนถึงวันที่ 9 นะครับ 9 เมษายน 2564 นะครับก็จะเป็นการแข่งขันที่สนุกเข้มข้นตื่นเต้นนะครับเพราะจะได้รวบรวมนักเทนนิสที่ถือว่าเป็นสุดยอดฝีมือของประเทศไทยนะครับเดินทางมาร่วมแข่งขันคัดเลือกตัวซึ่งนักเทนนิสทุกคนเนี่ยจากที่ได้พูดคุยกันนะครับก็มีความมุ่งหวังนะครับที่จะ ติดทีมชาติเพื่อไปรับใช้ชาติ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาตินะครับโดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาซีเกมก็ต้องขอบคุณนะครับในที่ประชุมวันนี้ก็มีการพูดถึงอีกครั้งหนึ่งคือท่านนายกสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนะครับท่านได้กรุณา เป็นกำลังใจกับนักกีฬาที่คว้าเหรียญทองกีฬาซีเกมนะครับก็ได้รับเงินสนับสนุนนะครับคนเหรียญละ1ประเภทละ1ล้านบาทนะครับก็นับว่าเป็นสิ่งที่เป็นขวัญกำลังใจกับนักกีฬาทุกคนเป็นอย่างสูงแล้วตอนนี้ก็มุ่งมั่นนะครับที่จะคัดติดทีมชาติกันให้ได้ครับ ในส่วนของการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับซึ่งจะมีการจัดประชุมใหญ่เป็นประจำทุกปีซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยและเป็นไปตามข้อบังคับของสมาคมนะครับมติที่ประชุมก็กำหนดให้จัดการประชุมใหญ่ สามัญประจำปี 2564 ขึ้นในวันอังคารที่ 27 เมษายน 2564 นะครับก็จะเริ่มประชุมเวลา 10.30 น.นะครับหลังจากนี้ไปนะครับผมในฐานะเลขาธิการสมาคมก็ได้ทำหนังสือเชิญสโมสรเครือสมาชิกทั้งหมด เข้าร่วมประชุมในวันดังกล่าวครับซึ่งตามข้อบังคับก็จะต้องเชิญ ล่วงหน้าอย่างน้อย 15 วันครับ การประชุมใหญ่นะครับในปีนี้นะครับไม่มีวาระที่สำคัญมากนะครับจริงๆในการประชุมใหญ่วาระที่สำคัญก็คือการเลือกตั้งนายกแต่ว่าเราเพิ่งเลือกท่านนายกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับปลายปีที่แล้วก็ไม่มีวาระนี้ก็จะมีวาระที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องรับรอง งบดุลนะครับบัญชีงบดุลในรอบปี 2563 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็วาระการแต่งตั้งผู้สอบบัญชีส่วนวาระตื่นเต้นอื่นๆก็ไม่มีครับ ขอบคุณมากครับหนิงขอบใจมากขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก